สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง นะครับ ในวันนี้ก็ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะครับไม่ดีให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย นะครับ ถ้าคุณเนี่ยนะ ไปได้ฤกษ์อะไรในวันนี้นะ ถ้าเขาดูโหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยยาตร์หรืออะไรได้ฤกษ์วันนี้นะ <laughs> คุณเอาไอ้ฤกษ์นั้นโยนทิ้งไปเลย <laughs> มันดูเข้ามาได้ยังไง ฤกษ์มันไม่ดีเปิดมาเนี่ยมันก็ไม่ดีแล้ว นัก พยากรณ์หรือหมอดูอาชีพเขาจะไม่มานั่งคำนวณให้เมื่อยตุ้มหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้นะให้คุณเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม นะจะได้เป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้เป็นมงคล นะวันนี้นะครับพูดถึงความฝันแรม15ค่ำขึ้น15ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน10วันข้างหน้า นะครับความฝันจะเป็นจริงใน10วันข้างหน้านับตั้งแต่วันที่ฝัน นะไม่ว่าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมานุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ท่านรักมากมีเสน่ห์สระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์เจริญรูปงามดีไอ้ตะมีลาภมีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญ รูปงามดีในดวงชะตา นะครับ นะ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจ นะที่จะดูดวงชะตานะครับเสริมดวง นะดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับหลายท่านก็ติดต่อเข้ามาจองคิวดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับก็หลายท่านก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์จะดูให้เต็มที่ไม่ต้องห่วง นะครับการใช้เวลาในการดูฮวงจุ้ยเนี่ย นะครับมันไม่ใช่ดูแป๊บๆนะ เป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่จนเข้าใจนะครับเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นก่อน ทำเลทิศทาง ต่างๆเนี่ยนะครับและอาจารย์ก็จะมาออกคำพยากรณ์นู่นนี่นั่นเนี่ย นะคือโดยตามหลักศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเอี่ยงแทะ นะครับฮวงจุ้ยคนเป็น นะครับปัจจัย3ปัจจัยของฮวงจุ้ยเนี่ยมีเทียงตีนัง เทียงตีนังเนี่ยนะครับคือฟ้าดินและคน ฟ้าคืออะไรฟ้าคือโอกาส โชคชะตาสิ่งที่ดีๆนะครับบุญนำพาวาสนาส่ง นะ ดินคืออะไรนะครับดินก็คือชัยภูมิสถานที่ที่เราอยู่อาศัยและสถานที่ที่คุณเนี่ยประกอบธุรกิจต่างๆนะครับในการทำงานทำเลที่คุณทำงานดีไหมถูกโฉลกกับคุณไหมตรงกับดวงชะตาของท่านไหมอาจารย์จะดูอย่างละเอียดเลยทั้งดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวนะครับแล้วก็มาใช้ศาสตร์นะครับในการดูฮวงจุ้ยนะครับใช้เคล็ดวิชาของซิมเต็กยงนะครับเก๋าแชร์อย่างเต็มที่ให้กับคุณ นะเพราะฉะนั้นต่อมาก็คือคน คนคืออะไรก็คือมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ คือการกระทำ นะการลงมือลงแรงกายใจใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ ทั้งหลายเนี่ยนะครับคุณตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดยังไงยังไงก็ประสบความสำเร็จและดวงชะตาคุณต้องมีศรัทธา ศรัทธาในทิศทางที่ดีนะครับในดวงชะตา นะเพราะว่าในบ้านของคุณเนี่ยของทุกท่านเนี่ยนะครับหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่8ทิศ บ้านหรือสถานที่ที่นั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็ได้ นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยด้านหน้าเล็กด้านข้างกว้างอันเนี้ยถือว่าดีนะครับมันเปรียบเหมือนกับลักษณะคนเราเนี่ยนะเวลายืนเนี่ยคนเรากินอาหารลงไป นะครับลงไปฟ้ามันก็จะไหลลงไป นะตามสัดส่วนที่ดีนะครับอันเนี้ยก็ถือว่า ครบหลักนะครับอิมและเอียงนะมันจะมีความสมดุลนะครับในดวงชะตานะแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะออกกลมเล็กเล็กน้อยนิดนึงนะครับแต่สู้สี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ได้ นะบ้านทุกหลังเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่8ทิศและ9ตรงกลางนะครับแปลว่าไม่มีทิศใดหายไปแม้แต่ทิศเดียวนะครับใน8ทิศของประเทศจีนเนี่ย คือก็จะมีอยู่4คู่ นะครับอยู่ในนั้นก็จะมีผัวเมียพ่อแม่1คู่ ลูกชายนะหรือลูกสาวคนโตนะครับหรือลูกสะใภ้ลูกชาย1คู่ นะแล้วก็คนที่2 1คู่ นะคนที่3 1คู่ นะครับรวมกันเนี่ยก็เป็น4คู่แยกออกมาเป็น8ทิศ เรียกว่าโป๊ยก่วยนะครับ แต่ส่วนในของประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะย่อลงมาคือเกาหลีเนี่ยเขาอาจจะใช้4คู่ หรือไม่ก็6คู่ประมาณนี้ นะครับมันก็แล้วแต่นะเขาไม่เน้นในเรื่องของ ลูกมากไม่เหมือนกับประเทศจีนสมัยก่อนเนี่ยโอ้เน้นลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นใน8ทิศของบ้านเนี่ย นะครับมันก็จะมีทิศเนี่ยทั้งดีและไม่ดีนะครับ นะทิศที่ไม่ดีก็คือมันก็จะมีตำแหน่งของภัยมรณะ5ผี6พิฆาต นะครับไอ้ตำแหน่งเหล่านี้เราสามารถที่จะปรับเอาไปใช้ได้ นะครับอาจารย์จะแนะนำให้คุณเนี่ยนะครับเป็นอย่างดีให้คุณจะไปใช้ทำอะไร นะครับไปเป็นห้องน้ำไปเป็นห้องครัวหรือห้องเก็บของประมาณนี้นะครับพวกตำแหน่งเหล่านี้ส่วนตำแหน่งทิศที่ดีเนี่ยนะครับในทางฮวงจุ้ย มันก็จะมี6ฮุยเทียนฮุยแซขี่เอียงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านหาโอกาสเนี่ยมาดูดวงชะตากับอาจารย์นะครับโดยละเอียด นะว่าดวงชะตาพื้นดวงคุณเป็นอย่างไรนะครับอาจารย์ก็จะดูให้นะครับถ้าคุณมีข้อมีภัยอะไรก็แล้วแต่ก็จะแนะนำให้คุณไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับส่วนแล้วก็ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ต่อเลยนะครับว่าสถานที่ของคุณเป็นอย่างไรอาจารย์จะแนะนำให้คุณเนี่ยนะครับถ้าคุณดวงชะตาตกให้คุณมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับคุณผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แล้วนะแล้วคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างเต็มที่มันจะครบนะครับในเรื่องของความสมดุลทั้งอิมและเอียงคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงไปตลอดที่ดวงชะตาคุณไม่ดี นะครับนะต่อมาเลยครับจะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ นะรวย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 ประสบความสำเร็จได้เซียมซีใบที่ 86 นะครับโชคชะตาในช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง นะครับราวกับเรื่องราวแบบคลื่นซัดมาเป็นระลอกระลอก นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติมีความหนักแน่นมีศีลธรรมถึงจะดีนะครับ ความคาดหวังในช่วงนี้จะมีอุปสรรคปัญหานะครับท่านต้องอดทนยากที่จะสมหวังนะต้องรอเวลาในเรื่องของความรัก นะครับก็ไม่ค่อยที่จะสมหวังดั่งใจธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลกำไรที่งาม นะครับมาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> การสมัครงานเนี่ยยังไม่สามารถหางานทำได้นะครับพูดถึงคะแนนสอบของท่านก็ไม่ค่อยดีนัก นะพูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับท่านจะต้องอดทนในการรักษา นะครับ จึงจะหายเป็นปกติโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอนะโรคท้อง นะครับ แล้วก็โรค เนื้องอกไม่ใช่เนื้อคู่นะ นั่นเนื้องอกที่คุณต้อง ระมัดระวังในเรื่องการกินอาหารต่างๆเนี่ยนะครับต่อสุขภาพก็พยายามหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ นะครับกินมังสวิรัติ นะกินเจกินผักนู่นนี่นั่นสุขภาพคุณจะดีใครที่เจ็บป่วยออดออดแอดแอดเป็นหวัดนู่นนี่นั่นไอ นะครับให้คุณกินผักสิ คุณเคยดูหนังเรื่องจังกึมไหม ที่มีทูตของจีนมาที่ ประเทศเกาหลีเนี่ยนะไอขอกแขกขอกแขกนู่นนี่นั่นจังกึมเสนอตัวเลย นะจะทำให้ทูต ของจีนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นโอ้โหตอนนั้นเนี่ยสนุกมาก ดูติดงอมแงมเลยนะจังกึมเนี่ยดูมาหลายรอบแล้ว ก็เหมือนกับสามก๊กอะดูวนไปวนมาอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จังกึมจะมาฉายสักทีช่อง3รออยู่นะ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของสีเนี่ยที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงแดงไม่ดีนะครับ สีที่ดีก็จะมีเหลืองมีขาวมีม่วงส้มฟ้าสีดีสุดก็คือสีม่วง นะทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียง ใต้นะครับทิศที่ไม่ดีก็คือออกเฉียงเหนือนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ คือในเรื่องของทิศทางเนี่ยนะครับก็ดูตาม ทักษะง่ายๆนะครับ ของไทยทักษะง่ายๆ นะให้คุณดูจากหน้าจอเนี่ยเอาง่ายๆด้านหน้าของคุณเนี่ยนะครับที่มีแดงๆมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยถือว่าเป็นทิศตะวันตก ด้านหลัง ของอาจารย์นู้นด้านหลัง ทิศตะวันออก นะครับ ทางขวามือของอาจารย์เนี่ยนะถือว่าเป็นทิศเหนือ ทางซ้ายมือของอาจารย์เนี่ยนะครับก็เป็นขวาของคุณถือว่าเป็นทิศใต้ เพราะฉะนั้นหลักประมาณนี้ และตรงมุม ทั้งสี่มุมไปมันก็เฉียงใต้เฉียงเหนือออก นะ เพราะฉะนั้นคุณจะเข้าใจง่ายๆนะครับในดวงชะตา อันนี้ต่อมาพูดถึงตัวเลขนำโชค นะครับทิศบอกไปยังดีก็บอกไปแล้วนะตัวเลขนำโชคก็จะมี475 475นะครับคือเลขนำโชคเนี่ยไอ้7กับ9นี่ยังอยู่นะโอ้โหเลขเทพเจ้าไฉสีของอาจารย์เนี่ยสุยอมากเลยที่ป้อบอกเลยชูยอดนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันจันทร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนู่นนี่นั่นการพูดเจรจาก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อปวดเมื่อย ต่างๆภูมิคุ้มกันไม่ดีภูมิแพ้ระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญา ตลอดจนถึงคำพูด ต่างๆเนี่ยทำให้สังคมมีความเชื่อถือต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ และรายได้ที่ดีกับเจ้าชะตาเนี่ยนะครับทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ อาจจะช้าไปบ้างนะครับแต่ก็ได้รับเข้ามาเยอะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น นะครับส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะครับก็ขอให้ ทำให้ดีที่สุดนะครับคุณต้องตั้งใจทำนะ การสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับใช้ใจแลกใจถึงจะดีนะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดทุกคนล้วนมีทั้งบุญและกรรม บางคนชอบพูดได้ยินบ่อยมาก ไหว้พระสวดมนต์สวดบทนู้นบทนี้ไม่เห็นได้ไม่เห็นสำเร็จเลยอู้เจอบ่อยมาก นะแต่ขอให้คุณสวดต่อไปนะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นแสดงว่ากรรมคุณเยอะนะจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาจะได้การช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือ นะครับจากผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นทั้งชายทั้งหญิงนะครับเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณเต็มที่ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์นะครับให้ระวังความเสียหายเข้ามานู่นนี่นั่นความหยิ่งยโส จะสร้างปัญหาให้ระวังในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกคือพูดถึงฟืนไฟเนี่ย นะครับคือ ทิศที่ทิศตาม หลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเอียงแทะเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางทิศสองทิศเนี้ยต้องระมัดระวังให้มาก นะครับ ก็จะมีทิศใต้ กับทิศตะวันตก ใต้กับตะวันตกก็บอกเอ๊ะอาจารย์ทิศใต้ดีไม่ใช่เหรอคือปีนี้ พูดถึงปีนี้นะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยถ้าพูดถึงทิศใต้เนี่ย นะครับ คุณควรจะมีหลอดไฟสีแดงๆข้างหน้าติด นะไม่ต้องใหญ่มากนะครับไม่ต้องการไฟเยอะ หรือคุณไม่ต้องเลย นะครับเพราะว่าท่านหน้าบ้านใครเนี่ยทิศใต้มีศาลตี่จูเอียะอยู่ดี เพราะมีไฟแดงๆเล็กๆก็จะเห็นน่ะสลัวสลัวอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ นะครับบ้านทิศใต้เนี่ยให้ระวังนะโจรขึ้นบ้านครับ มันแปลกนะแสดงว่าบ้านคุณเนี่ยต้องมีเสน่ห์ดูแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้ไว้ทิศใต้ที่ตรงนี้หันทิศใต้มันดูหรูหราโออาดมันเหมือนคนมีราศีจับอะบ้านนี้มีราศีจับแห่งความร่ำรวย นะไปสะดุดตาโจรเข้าโอ้โห บ้านนี้น่าจะมีไว้แหมมันเตรียมวางแผนขึ้นบ้านคุณเลย <laughs> ต้องระวังนิดนึงโจรผู้ร้ายขึ้นบ้าน เพราะคุณเนี่ยจะดูราศีจับนะเหมือนบ้านเศรษฐีนะครับ ต้องระวังส่วนอีกทิศหนึ่งคือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยคุณควรทำการเขาเรียกว่าล้างสวยพัวกูหลิบสิงนะครับในแต่ละเดือนมันจะมีอยู่นะครับประมาณ2วัน นะคุณก็รอติดตามได้คุณก็ล้างหน้าบ้านไป นะครับก็มีทับทิมมี เกลือ5น้ำ5ถังก็ล้างเรื่อยๆมันจะได้ดีนะครับล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป นะของคนที่หันทิศใต้ทิศตะวันตกนะตะวันตก นะครับล้างหรือถ้าใครทิศอื่นคุณจะล้างมันก็ได้เหมือนกัน ล้างแล้วมันก็จะดีขึ้นนะถ้าคุณอยากจะล้างสวยล้างอะไรก็ทำได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะอันนี้คือต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะฟืนไฟต่างๆโอเคต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับดวงชะตาในวันจันทร์วันนี้ ดาวเสาร์เสียอยู่ นะครับเสาร์เสีย ถึงเวลา 3 ทุ่ม นะครับเสาร์ขยับแล้วเว้ย <laughs> โอ้โหหลายเดือนนะ ดวงชะตาคุณจะดีขึ้นนะ มังกร คนเกิดวันเสาร์คุณก็จะดีขึ้น มันก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยนะครับเป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการ ถ้าข้อดีคุณก็จะมีวิริยะสุอุตสาหะ วิริยะอุตสาหะนะไม่ใช่วิริยะประกันภัยคนละอย่างนะวิริยะอุตสาหะมีความตั้งใจขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จแต่ข้อเสียคือมีทิฏฐิเจ้าคิดเจ้าแค้น คุณจะนึกว่าล้างแค้น10 ปีไม่สาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือดวงชะตาในมันบอกหมด อาจารย์ถึงบอกเสมอคุณจะต้องเอาข้อดีมาใช้ ไอ้ข้อเสียอย่าเอามาใช้ นี่แหละ แล้วก็ต่อมาก็คือดาวเนปจูนก็เสียอยู่แล้วก็จะมีดาวเกตย้ายนะเกตย้ายช่วง 14 นาฬิกา 14:46 น.บ่าย 2:46 เกตเข้าสู่ราศีกุมภ์ นะครับเล็งชาวลัคนาราศี สิงห์ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นทำพิธีรับเทวดาพระเกศนิดนึงทุกราศี ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จ เอาให้เต็มที่ไปเลย นะครับต่อมามาถึงระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับตามฤกษ์ยามของจีน นู่นนี่นั่นนะอันนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับ 22ไม่คนปีมะโรงไม่ถูกกับปีหมา นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ย นะครับต้องแก้ด้วยไก่ ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครอาจารย์ถึงบอกไงคนปีจอเนี่ยให้ร้องเพลงไก่จ๋าบ่อยๆคุณจะดีนะรอดพ้นปลอดภัยนะอันนี้ <coughs> ไม่เหมาะกับการขุดบ่อน้ำ เดินเรือนะครับไม่เหมาะนะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟครัวแล้วก็กรงสัตว์คุณก็อย่าไปทำอะไร เกี่ยวกับพวกนี้นะครับหลีกเลี่ยงไปก่อน แล้วก็กิจกรรมที่เหมาะกับการรับตำแหน่งขอบุตร นะครับเนี่ยใครจะขอบุตรขอลูกขอเลยไม่มีมานานเนี่ย ราศีพฤษภจะขอลูกราศีสิงห์จะขอลูกขอเลย นะครับ นะเอาให้เต็มที่ไปเลย แล้วก็ ตั้งเสาตั้งคานขุดดินฝังศพซ่อมแซมแต่งงานแล้วก็ เดินทางได้ ทิศมงคลของจีนคือตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือตะวันตก นะครับในวันนี้นะช่วงเวลาที่ดี 7 โมงถึง 9 โมงนะครับบ่าย 3 โมงถึง 1 ทุ่ม นะ 5 ทุ่มถึงตี 1นะครับสีเสริมประจำวันก็จะมีแดงส้มชมพูม่วงสีโชคลาภคือฟ้า น้ำเงินแล้วก็สีดำดำดำยาแก้ไอน้ำดำตาเสือ11ตัว <laughs> ท่านประธานทำไมถึงยังไม่นั่ง ทำไมถึงยังไม่นั่งเพราะลมมันเย็น <laughs> แหม ใช้ได้เลยนะ <coughs> อันนี้ เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มราศีจับ นะครับเริ่มชาวลัคนาราศี เมษนะ คือชาวราศีเมษเนี่ยราศีเมษนะฟังนะราศีเมษพฤษภ มาเมถุน สิงห์ นะกันตุล นะครับธนูมังกร นะกุมมีน นะครับหรือทุกราศีก็ได้ คุณเนี่ยนะครับในช่วงนี้ต้องมาดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์ คุณจะประสบความสำเร็จมีความร่ำรวย หลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายไป3 เดือน นะครับใครที่จัดแล้ว ที่ดูอาจารย์แล้วฮวงจุ้ยออนไลน์ขอให้คุณจัดให้จริงๆนะ นะครับไม่ว่าท่านจะท่านมหาเศรษฐีแดง คุณแม่แห่งความร่ำรวย <laughs> ขอให้ทำให้จริงๆนะ ไอ้พื้นข้างล่างเนี่ย นะครับทำให้มันเรียบฟ้าให้มันเสมอกับพื้น เดินให้น้ำไหลสะดวก ไปทั่วทุกบ้านทั่วทุกสถานที่ จะรวยมากขึ้น นะครับหรือถ้าคุณแม่ไม่ทำก็แล้วแต่คุณแม่นะเพราะคุณแม่อาจจะรวยอยู่แล้วใช่ไหม มีเงินอยู่90 ล้านใช่ไหมแต่ถ้าคุณแม่ทำปั๊บคุณแม่อาจจะมี100 ล้านอันนี้ก็แล้วแต่นะคืออาจารย์ทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ขอให้ทำให้จริงๆเถอะ นะถ้าอยากทำจริงอาจารย์ก็เต็มที่เสมอ ต่อมาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงชะตาคุณเรื่องงานเสาอยู่ราพะ เป็นสี นะครับการงานคุณสำเร็จประสบความสำเร็จสมัครงานได้งาน นะดาวประจำตัวคุณมีเกณฑ์การโยกย้ายนู่นนี่นั่น นะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีนะครับการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภคนพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว พระราหูก็อยู่ ลาภะแล้วอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการงานต้องอดทนการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านแต่ก็เป็นหนี้ นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะ เดินทางไปเลยครับเพราะอยู่บ้านแล้วมันจะหงุดหงิด พันธุวินาศแต่อยู่แล้วมันหงุดหงิดไปเลย ไปให้ถึงเลยนะอย่าไปจังหวัดอื่น <laughs> ไอ้คนเดี๋ยวบอกอ่ะแล้วคนที่อยู่เลยอ่ะเอาก็อยู่แล้วเหรออยู่ก็อยู่ไป ถึงแล้วใช่ไหมแหม ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน <coughs> ชาวเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณดาวการงานมั่นคงความรักมีความสุข นะครับทำอะไรให้รีบทำ บอกไม่รู้จะยังไงแล้ว บางคนบอกยังคิดอยู่เลย <laughs> ดาวมันจะไปแล้วคุณยัง คิดไม่เสร็จคืออาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ทั้งดันทั้งดึงทั้ง อะไรสารพัดแล้วนะบางคนบอกขอคิดดูก่อน <laughs> ตามสบายครับซิมเลี้ยง นะในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้เป็นอย่างไร นะครับก็มีโอกาสได้เงินนะ ประสบความสำเร็จต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การลงทุนแต่วันนี้ต้องระวังความเสียหายนะครับดวงคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสายมูให้เต็มที่ นะครับถ้าความรักคุณยังดีอยู่ก็ดีต่อไป นะครับแต่บางคนมีปัญหาอุปสรรคฟ้องร้องต่างๆสารพัด ราศีกรกฎเนี่ยยิ่งกว่าละคร ยิ่งกว่าละครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสมาเดี๋ยวคุณจะดีขึ้น ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณไปสิงห์อยู่ภพสู่ภา วันนี้ดาวเสียต้องระวังความเสียหายการถูกใส่ร้ายใส่ความฟืนไฟอุบัติเหตุ นะครับด้านการเงินคุณเนี่ยมีรายจ่ายนะไปต่างถิ่นต่างแดนไกลให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา การถูกตรวจสอบนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์คนกันเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับขอให้ตั้งใจทำให้เต็มที่รอบคอบต้องมีชั้นเชิงนู่นนี่นั่นนะครับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับจะมีงานเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีงานเข้ามาก็ขอให้ทำให้เต็มที่ นะ ส่วนการเงินการทองของคุณเนี่ย ก็มีโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของรายจ่าย นะต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกคนพิจิกเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณมากนัก นะครับโอกาสในเรื่องของหลักทรัพย์คุณก็จะมีความมั่นคง นะครับกู้แบงก์ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จบางคนบอกว่ายังไม่ได้ก็คุณอาจจะได้หลังจาก พฤหัสย้ายก็ได้ นะครับอย่างรวดเร็วนะก็ขอให้โชคดี ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูคนธนูดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการติดต่อสื่อสารให้ระวังคำพูดส่วนการเงินได้เงินครับได้เงินเก่าๆเข้ามาดี ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรคนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับก็ยังไขว่คว้าหาเงินหาทอง นะคุณมีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จ นะครับขอให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ถึงจะดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมภ์คนกุมเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอังคารกุมรักวันนี้มีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายเรื่องงาน ส่วนความรักคู่ครองออกสังคมวันนี้ดาวคู่ไม่ดีนะครับเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ นะต้องระวังนิดนึงต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยนะครับได้เงินจากงานมั่นคงประสบความสำเร็จเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีอย่างต่อเนื่องเพราะดาวพุธยังอยู่ นะครับในเรื่องของความวุ่นวายอุปสรรคติดขัด หรือยังรอแล้วรอเล่าอะไรอยู่เนี่ยนะคุณต้องพุธอาจจะต้องย้ายก่อน แล้วมันถึงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะดวงคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเซ็นสัญญาธุรกรรมเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ด้วยเช่นกันหลัง สิ้นเดือนเมษาหรือเข้าต้นเดือนพฤษภาของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ